เอาเพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว เพิ่นบ่ได้ให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นติดธุระ คนริมทางงวดมื้อหนึ่งหันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ได้พี่น้อง เมื่อวันพุธลาวพัฒนามันออกนี่เด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา สามตัวบน สามห้าเก้าล่าง เก้าสาม อันนี้คือมือวันพุธเด้อพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบเอ็ด บัดนี้ อันนี้เป็นของวันศุกร์ที่ยี่สิบสามวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ศุกร์ ยี่สิบสาม อืมนี่มาเขียนอย่างนี้ก็ เอาพอเป็นหยังพี่น้องเขียนผิดเขียนถูกเป็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นเว้าเพิ่นว่าให้อยู่ดอก
เอาไปให้พ่อ
ลาวพัฒนา
เราสิถามมันได้บ่
คนริมทาง ริมทาง เลขวิน เลขวิ่นเจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปด เอา เก้า หนึ่ง สอง สี่อันนี้เลขวิ่นได้อพี่น้องเด้อเลขวิ่น เลขวิ่นของเพิ่น เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสี่ อันนี้คือเลขวิ่น วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง แปดกับเก้าเก้ากับแปด วิ่งบนล่าง ขั้นเฮาจับคู่นี่มันจะได้เก้าคู่ชุดเต็มมันจะได้เก้าคู่เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่นของเพิ่นนี่ แต่เพิ่นคัดมาให้เน้นๆเลย เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้าสี่ อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้ เพิ่นก็มาเน้นให้สี่คู่โอ้ยสามคู่ อันนี้คือตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ นี่คือตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น สามคู่นี่ คันเฮาจับเต็มชุดมันจะได้เก้าคู่นี่พี่น้องนี่ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่มันจะได้เก้าคู่เก้าหาง คันจับเต็มชุด แต่เพิ่นก็ให้มาแค่ สามคู่ ตัวกันก็สองคู่ ตัวกัน งวดนี้เพิ่นบ่ให้หลาย ตัวกัน ตัวกันตัวเน้นก็บ่ได้ให้หลายคู่หลายหาง ตัวกันนี่ แปด หนึ่ง แปด สอง รวมๆแล้วบนล่างนี่ไปกลับหาคู่เด้อพี่น้องเด้อมีจะมีห้าคู่ บ่หลายเด้พี่น้อง หาคู่นี่บ่หลายเด้หน่อย หาคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่เพิ่นส่งมาให้คันเฮาจับชุดเต็มนั้นมันสิได้อยู่เก้าคู่เลขติดเลขวิ่งของเพิ่นนี่ เพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้านี่ วินนี่เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสี่ เน้นเน้น เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่ กันแปดหนึ่งแปดสองคนริมทางพี่น้อง เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมาแรกในสองทุ่มครึ่ง เอาขอบบุญขอบคุณคนริมทางหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันมื้อแรกนี่ ก็จะลืมพี่น้องคันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอาอยู่ในนี่เพิ่นก็บอก เพิ่นก็เขียนบอกอยู่ที่แอดให้เบิ่งนึงเพิ่นก็บอกว่าวินอยู่นี่เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสี่นี่เพิ่นให้วิ่ง แปดกับเก้าละแต่ว่าไม่เขียนเก้าก่อนเก้ากับแปดแปดกับเก้าก็เดียวกันเก้าละบ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นนี่แหละที่ เอฟ ซี ว่าให้เขียนผิดเขียนถูกเว้าก็เว้าผิดเว้าถูก เพิ่นก็จับคู่ให้แค่หาคู่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเน้นของเพิ่นนี่ก็คือ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่ ตัวกันนี่ก็คือแปดหนึ่งกับแปดสอง เอาตามนี้นะพี่น้องเด้อ เอามื้อแลงสองทุ่มครึ่งลุยๆแห้งๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันเอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม